เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ มา ตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทย ของ งวดวันที่1 มีนาคม 2567ของเจนางเด้อพี่น้องของเจนาง เป็นคนหามาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใด อยากติดต่ออยากทำบุญกับวัดใดก็ให้ติดต่อกับเจนางได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปผ่านเจนาง3 ล้านได้ เพิ่นส่งมาให้แอดก็สิบ่เขียนตัวมันชัดก็สิบ่เขียนเขียนแต่ตัวมันบ่ชัดให้ FC ได้เบิ่งกัน งวดวันที่1มีนาเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีตัวบ่ชัดเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวสิให้เบิ่งทีนึง งวดวันที่1มีนา 2567ตัวมันบ่ชัดเดี๋ยวสิเขียน มันบ่ค่อยชัดตัวนี้ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง เพิ่นให้วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง บนล่าง เพิ่นให้วิ่ง 1 1กับ5บนล่างให้วิ่ง1กับ5บนล่างวิ่ง1กับ5ส่วนจับคู่หลักหนึ่ง จัก เป็นตัวใดแล้วพี่น้องบาดนี้ ตัวหนังสือกับตัวน้อยๆเป็นหยังน้อบาดนี้น้อ จักขี้แม่นบ่แม่นได้อพี่น้องแอดสิเขียนตามนี่ล่ะ หนึ่งหยังน้อบาดนี้น้อ เอา หนึ่งเดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งจะจัดกัน13แล้ววะนี่เอา13แล้วนี่ขั้นว่าแม่นก็จังถ้าเบิ่งเทื่อนึงเดี๋ยวแอดเขียนให้เบิ่ง เลข13มันบ่ออกดอกพี่น้องมันบ่มาดอก พี่น้องเบิ่งเอา เป็นบนล่างนะพี่น้อง มาที่นี่36 46 96ก็มีเลข3ตัวบัดนี้ ส่วนเลข3ตัวที่มี8 9 6อันนี้คือเลข3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลข3ตัว ตัวมันชัดแอดก็ขีบ่เขียน เอ้าเบอร์โทรเพิ่น เดี๋ยวเบอร์โทรเขียนใส่ล่างก็ได้พี่น้อง เบอร์โทรเจียนาง เขียนห่างโพดเขียนใส่นี่ก็ได้ เพิ่นบอกให้ลงเบอร์โทรนำ มีหยังก็ให้ติดต่อเจียนาง เจนาง3เจนาง3 ล้านเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรเพิ่น0 8 0 3 6 1 3 2โอ้ยสุดปัดพอดีเลยบาดนี้
จะลองรถใหม่ไหนไปหาไอ้มอน
284อันนี้คือเบอร์เจนางเด้อพี่น้องเด้อมีหยังไก่ติดต่อเพิ่นพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มันสุดพอดีเขียนหน่อยลงหน่อยลงเอา แนวทางของเพิ่นเดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งบาดนี้ จักสิเขียนถูกเขียนผิดจักเลข2เลข3เบิ่งเอาไปเลย ที่เจนางเพิ่นส่งมาให้นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะ คือแม่น19บ่พี่น้องนี่แหม หรือแม่น19บ่นี่ มันเขียนผิดบ่พี่น้อง19คือ13นี่ เอาพี่น้องเบิ่งคักๆนี่ มันเลขเก้าบ่19บ่ โอ้ยเบิ่งบ่ชัดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อสิเขียน2ตัว1 9เอา พี่น้องเบิ่งเอา ก็บ่เห็น มึงเนี่ย จักมัน13หรือ19แล้วก็15 18 36 46 96ส่วนเลข3ตัวก็คือ896เด้อพี่น้องเด้อ896นี่แหละเพิ่นส่งมาให้จักสิเขียนผิดเขียนถูกมันเป็นเพราะล่างๆนี่เห็นบ่นี่ จักมัน13หรือ19ก็บ่รู้ แอดนำเสนอผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ แอดก็สิให้เบิ่งบัดนี้ อันที่มันชัดก็สิบ่เขียน ตัวที่มันชัด บ่รู้ว่าวัดใดให้โทรติดต่อ ให้โทรติดต่อเจนาง3 ล้านเอา เพิ่นขึ้นกระดานให้เลยว่าซั่นนี่เพราะว่ามันชัดแอดก็สิบ่เขียนนี่ 938กับ2กับ12 938 12พี่น้อง แสดงว่า12นี่สิเป็นเลขล่างนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขีดเส้นใต้938กับ12เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ มัก39หรือมัก38หรือมัก89ก็ตัดเอาซ้อยเอาเพิ่นว่าตัดเอาซ้อยเอาได้อพี่น้อง เพิ่นขึ้นกระดานให้เลยก็อยากไปก็อยากฮู้อยู่ว่าเพิ่นอยู่วัดใดนี่ ขึ้นกระดานดำให้เลยพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากดังว่าซั่น ที่เจนางเพิ่นโทรมาเพิ่นก็บ่อยากดังเอา คันบ่อยากดังคือขึ้นกระดานเนาะพี่น้องเนาะ คือขึ้นเลขใส่กระดาน เอาบัดนี้ที่นี่มาเบิ่งที่อยู่บัดนี้ มาเบิ่งที่อยู่ อันนี้ก็ให้เบิ่งแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นมันตัวใดก็เบิ่งเอา เห็นมันตัวใดก็เบิ่งเอา ที่นี่ก็มาเบิ่งที่อยู่ เจ๊นาง3 ล้านนี่ พี่น้องแคปหน้าจอเด้ออยู่บ้านใดเมี่ยงใดก็เลย บ้านฟังไม้หรือบ้านผักไม้พี่น้องผักไหม แล้วก็มีเลข3แสดงว่าหมู่3นะพี่น้อง หมู่3อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรเจ๊นาง3 ล้านนี่ มีหยังก็ให้โทรติดต่อเพิ่น มีหยังก็ให้โทรติดต่อเจ๊นางได้พี่น้องตัวเลขก็ตามนี่ล่ะ ตัวนี้ก็สิบ่เขียนนี่ ตัวอยู่กระดานนี่สิบ่เขียนมันตัวใหญ่พี่น้องนี่ ก็สิเสียเวลาพี่น้องเสียเวลา เขามาเบิ่ง อันนี้มันตัวใหญ่ก็บ่เขียนนี่938แล้วก็12นี่ มันตัวใหญ่บ่เขียนเขียนแต่ตัวล่างๆนี่พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มีหยังกะ ให้ติดต่อเจนางเบอร์นี้อย่าโทรมาหาแอดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกให้โทรไปหาเพิ่นเลยมีหยังเจนาง3 ล้านนี่3 ล้านนี่ เบอร์โทรเพิ่นนี่ก็ 0803613284เด้อพี่น้องเบอร์โทรเด้อนี่เด้อในเบอร์โทรของเจนาง เอาขอบคุณเจนางหลายๆครับผม ที่หาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC ทางช่อง ขอบคุณหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเงินไหลนองทองไหลมากก็จะลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม